คุณชัชชาติ อ่านหนังสืออะไร เคล็ดลับอะไรที่เขานำมาใช้ในเรื่องของการบริหารธุรกิจ บริหารชีวิต และบริหารคน วันนี้ Taokaemai นำ 5 หนังสือดีๆ ที่คุณชัชชาติอ่านมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Taokaemai นำความรู้ดีๆ เกี่ยวกับหนังสือนะที่คุณชัชชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะในการคัดเลือกนะครับในการเลือกตั้งนะผู้ว่าราชการจังหวัดที่ผ่านมานะครับ ยกมาให้ดู 5 เล่มนะครับ จริงๆท่านก็อ่านหนังสือเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่า 2 เล่มแรกก่อนเลยนะครับ 2 เล่มแรกก่อนเลยเนี่ยมีชื่อว่า Think Again ของคุณอดัมแกนนะครับ แล้วก็ Thinking Fast and Slow นะของคุณ Daniel การมีนาการนิแมนนะฮะการนิมานนะฮะ ตั้งแต่ก่อนคณะกรรมการเลือกตั้งออกประกาศให้มีการเลือกตั้งในส่วนของที่เป็นสภาท้องถิ่น และก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะของกรุงเทพหรือผู้ว่าเนี่ยนะครับหรือสกต่างๆนะครับ หมวดหนังสือวิธีคิดนะที่คุณชัชชาติเองเนี่ยพูดถึงบ่อยที่สุดนะครับก็คือทั้ง2เล่มทั้ง2เรื่องนะครับเป็นผลงานทางด้านเรื่องของจิตวิทยานะครับเล่มแรกมีชื่อว่า Think Again นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าคิดแล้วคิดอีกนะครับ มีทั้งที่เป็นหนังสือลักษณะของที่เป็นเวอร์ชัน original นะของภาคภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาคภาษาไทยนะซึ่งคุณชัชชาติเองเนี่ยก็เคยบอกไว้นะครับแล้วก็แนะนำนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะแก่นของเรื่องเนี่ยก็คือการที่จะสร้างสังคมที่ต้องคิดใหม่นะเพราะถ้าคิดใหม่ไม่ทันสุดท้ายก็อาจจะตกขบวนของความเปลี่ยนแปลงนะครับและหนังสือนี้ครับเป็นของคุณอดัมแกรนนะครับซึ่งเป็นศาสตราจารย์นะทางด้านเรื่องของ Organization Philosophy นะครับซึ่ง ชี้ให้เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของความคิดของตัวเองนะครับให้ยำเกรงนะครับในความไม่รู้นะครับก็คือให้รู้จักกลัวความไม่รู้นะมันมีความอันตรายนะครับและที่สำคัญนะครับให้ถ่อมตนกับความรู้นะครับน้อมรับความรู้อะไรใหม่ๆนะครับการเปิดรับฟังเหตุผลนะฟังความคิดใหม่ๆอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเราจะสังเกตนะจากลักษณะของท่านชัชชาติได้เลยนะครับยอมรับนะแม้กระทั่งในเรื่องของการชนะท่านก็ไม่ได้โอ้อวดนะว่าโหฉันชนะแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับดูนอบน้อมนะครับ ขณะที่ครับหนังสืออีกเล่มนะที่มีชื่อว่า Thinking Fast and Slow นะของคุณแดเนียลเนี่ยนะครับก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ดังเอาจิตวิทยาอีกท่านนะครับคุณชัชชาติเองครับเคยให้เหตุผลว่านะครับในเป็นการนะในการช่วยเรื่องของระบบความคิดอีกเช่นกันนะครับด้วยหนังสือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีของความคิดนะแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับอธิบายว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความคิดอยู่2ระบบที่ใช้คู่เคียงกันนะครับโดย ระบบนั้นเนี่ยระบบแรกเนี่ยก็เป็นระบบของการคิดแบบไวๆนะครับตามสัญชาตญาณนะครับส่วนระบบที่2นั้นนะครับเป็นการคิดแบบช้าๆนะครับแบบเพ่งพินิจวิเคราะห์ต่างๆนะครับใช้สมาธิใช้ต่อเมื่อนะต้องการโฟกัสในการที่จะทำอะไรสักอย่างที่มีความซับซ้อนหรือมีความยุ่งยากนั่นเองนะครับต้องใช้สมาธิและก็การจดจ่อบางอย่าง ไม่ใช่การคิดตัดสินใจหรือการกระทำแบบฉับพลันนะครับก็ต้องเป็นการของการที่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับสองระบบนี้ครับทำงานควบคู่กันไปอย่างเสมอนะครับเราไม่สามารถจะพึ่งพาระบบไหนได้เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะแต่ละส่วนเนี่ยล้วนมีข้อดีและก็ข้อด้อยที่แตกต่างกันไปครับระบบแรกเนี่ยนั้นก็มีข้อดีตรงที่ไม่กินแรงไงนะครับมันคิดไวทำไวนะครับทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยสบายยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็มีข้อเสียตรงที่อาจจะพ่ายแพ้ต่อกลลวงนะครับภาพลวงตาคือบางทีก็คิดไวจนเกินไปอาจจะเป็นคิดผิดก็ได้หรือลักษณะของที่เป็นอคติของทางจิตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับส่วนระบบที่2ครับนั้นก็ดีตรงที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรยากๆได้เพราะมันต้องคิดไตร่ตรองวิเคราะห์นะครับแล้วก็สังเคราะห์ แต่ก็มีข้อเสียก็คือเรื่องของต้องใช้สมาธิและก็ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับหนังสือสอนวิธีคิดและวิธีตัดสินใจบอก อย่าใช้อารมณ์เยอะกว่าเหตุผลครับดังนั้นครับหากต้องการให้สังคมไทยเนี่ยก้าวไปอย่างมั่นคงได้เนี่ยต้องส่งเสริมให้มีการคิดอย่างมีเหตุผลหรือ thinking society นะครับ society นะครับเรื่องของคิดแบบสังคมให้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่าใช้ emotion หรืออารมณ์เยอะนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะหลงไปในทิศทางอื่นได้นะครับคุณชัชชาติก็เคยกล่าวเอาไว้นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะครับในส่วนของที่เป็น Bangkok News นะครับอีกเล่มครับ How to Win Friends and Influence People นะครับต้องบอกว่าจริงๆเล่มนี้ผมก็มีโอกาสได้อ่านนะครับแต่2เล่มข้างบนเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้อ่านเดี๋ยว2เล่มข้างบนเดี๋ยวไปหามาอ่านเพิ่มเติมนะครับหนังสือเล่มนี้ครับคุณชัชชาติเคยบันทึกไว้ใน Facebook ของคุณชัชชาตินะฮะเมื่อปี 2014 นะครับเขาบอกว่าช่วงปีใหม่ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับวิธีหาเพื่อนแล้วก็โน้มน้าวใจคน How to Win Friends and Influence People เนี่ยนะครับของคุณเดลคาร์เนกี้นะครับ หลายๆคนคงเคยอ่านนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าหนังสือเล่มนี้เมื่อปี 1936 นะหรือประมาณปีพุทธศักราช 2479 ครับแต่เนื้อหาเนี่ยก็ยังใช้ได้กับปัจจุบันนะครับ How to Win Friends and Influence People เนี่ยก็โฟกัสไปที่ศิลปะในเรื่องของการสื่อสารแบ่งออกเป็น 4 บทหมวดหมู่หลักๆนะครับก็คือบทที่1เนี่ยก็เป็นพื้นฐานในการที่จะต้องปฏิบัติกับผู้อื่นครับบทที่2เองเนี่ยก็จะเป็น 6 วิธีในการที่จะชนะใจคนนะครับบทที่3ครับก็การทำให้คนอื่นเนี่ยยอมรับในความคิดของเรานะฮะแล้วก็บทที่4ครับเป็นการเป็นผู้นำเพื่อการเปลี่ยนคนอื่นไม่ให้ทะเลาะซึ่งกันและกันนะครับเข้าใจว่าคุณชัชชาติก็น่าจะใช้นะ หนังสือที่ว่ามาแหละเป็นองค์หนึ่งองค์ประกอบนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาและก็พยายามแทรกซึมนะครับไปอยู่ในใจคนหลายๆคนนะครับหนังสืออีกเล่มครับก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า Design Your Life นะครับเหมือน Designing Your Life นะครับออกแบบชีวิตคุณเองนะครับสมัยคุณชัชชาติครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็เป็นกรรมการของ บริษัทมหาชนจำกัด Quality House นะครับหัวข้อนี้ครับเขามักจะบรรยายให้กับผู้ที่สนใจธุรกิจในเครืออยู่สม่ำเสมอครับก็คือ Design Your Life Design Your Business นะครับคุณชัชชาติครับให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำ Design Thinking นะเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในเชิงองค์กรเองแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนการออกแบบที่เข้าใจลูกค้านะครับแล้วก็มีส่วนได้เสียกับธุรกิจนะครับลักษณะของที่เป็น Stakeholder ต่างๆนะครับในทุกๆมิติครับขณะเดียวกันครับก็ยังเชื่อในเรื่องของการออกแบบชีวิตตัวเองนะครับและนั่นจึงเป็นที่มาครับของหนังสือที่มีชื่อว่า Design Your Life การออกแบบชีวิตเขียนโดยคุณบิล เบอร์เนตนะครับแล้วก็กับคู่กับคุณเดฟ อีเรนนะครับ ที่เขายกตัวอย่างมาหลายต่อหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในช่วงของการหาเสียงนะครับถ้ามองไปรอบๆอันนี้เป็นคำกล่าวนะครับถ้ามองไปรอบๆห้องเรียน ทุกอย่างในห้องเนี่ยล้วนแต่ได้รับการออกแบบมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานโคมไฟผนังห้องโต๊ะเก้าอี้กระเป๋าถือหรือแม้แต่แก้วพลาสติกใส ใบเล็กๆแต่มีสิ่งหนึ่งในห้องเรียนที่อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาทั้งที่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นก็คือชีวิตของพวกเราคุณชัชชาติเคยกล่าวไว้นะใน Facebook เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2017 นะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับนำหลักการของ Design Thinking มาใช้ในเรื่องของการออกแบบชีวิตนะครับแล้วก็มีการแบบฝึกหัดนะครับให้มีการประเมินตัวเองนะครับว่าชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับโดยใช้ปัจจัย 4 นะครับ4ด้านนะครับปัจจัย4ด้านเนี่ยก็คือเรื่องของตัว health work play แล้วก็ love นะครับแต่ละด้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับให้คะแนนตั้งแต่ระดับ 0 ถึง 100 นะครับส่วนผู้เขียนครับคุณบิล เบอร์เนตแล้วก็คุณเดฟ อีเรนเนี่ยครับก็คือนักออกแบบผลิตภัณฑ์ครับชั้นนำนะที่ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำโดย Design Thinking เนี่ยเข้ามาใช้กับเรื่องของการออกแบบชีวิตนะฮะแล้วก็เป็นการริเริ่มนะออกแบบในเรื่องของการทำหลักสูตรนะครับที่มีชื่อว่า Designing Your Life นะครับซึ่งกลายเป็นวิชายอดนิยมแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเลยทีเดียวนะครับอีกเล่มครับเล่มสุดท้ายนะจริงๆมีหลายเล่มนะวันนี้เขายกมาให้แค่5เล่มนะครับ เล่มสุดท้ายครับก็มีชื่อว่าหนังสือ Zero to One นะครับเขียนโดยคุณ Blake Masters and Peter Thiel นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับผู้เขียนอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นผู้ก่อตั้งตัว PayPal นะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะครับซึ่งเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยธุรกิจสตาร์ทอัพเองก็ยังแทบไม่มีใครรู้จักนะครับโดยเขามองว่าชีวิตธุรกิจเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่ zero to one นะครับคือตั้งแต่0จนถึง1เนี่ยนะครับคือการเคลื่อนที่จากจุด0ไปยังจุดที่1นะครับการนับเลขจาก0ไป1นั้นนะฟังดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่การสื่อสารถึงการเริ่มต้นนะจากไม่มีอะไรเลยนะครับให้เกิดรูปธรรม ขึ้นเริ่มต้นมาเนี่ยครับซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อเกิด1ขึ้นแล้วเนี่ยก็จากนั้นก็จะมี2 3 4ตามมาครับการเริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่มีนะครับเป็นมีเนี่ยคือขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับคือไม่มีติดลบเนี่ยมันก็ยากนะครับจาก0ไป1เนี่ยก็ยากจากติดลบมา0เนี่ยก็ยากนะครับมันไม่มีนะครับซึ่งต่างจากนะในเรื่องของวิวัฒนาการของทางธุรกิจทั่วๆไปครับ เป็นการต่อยอดนะจากธุรกิจเดิมให้ดีขึ้นนะครับ และการที่จะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้นั้นเนี่ยต้องอาศัยความกล้าและท้าทายแนวคิดเดิมๆนะแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในโลกนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับคุณชัชชาติเองเนี่ยก็เคยแนะนำหนังสือที่มีชื่อว่า Good to Great นะฮะเป็นอีกหนึ่งหนังสือนะครับธุรกิจระดับตำนานนะครับแล้วก็เป็นผลงานค้นคว้าของคุณจิมโคลินนะแล้วก็ทีมนักเขียนที่ไปศึกษาในลักษณะของที่เป็นบริษัท Fortune นะ Fortune กว่า 500 บริษัท Fortune 500 เนี่ยกว่า 1,435 บริษัทด้วยกันนะครับและนี่ก็คือ 5 หนังสือครับที่อยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับที่คุณชัชชาติอ่านนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วย 1 ใน 5 เล่มนี้นะครับผมอ่าน 2 เล่มนะครับก็คือ How to Win Friends แล้วก็ Zero to One นะครับอีก 3 เล่มเดี๋ยวคงต้องไปหามาอ่านด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ